สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นงานซ่อม Grid Tie อินเวอร์เตอร์ยี่ห้อ Soyosource ตัวนี้เป็นรุ่น 1,200 วัตต์ รองรับไฟ จากแผงโซลาร์เซลล์ 55-90 โวลต์ รองรับ แบตเตอรี่ระบบ 48 โวลต์ ตัวนี้ส่งมาจากจังหวัดหนองคาย ลูกค้าแจ้งว่าเพิ่งซื้อมานะครับ เพิ่งซื้อมา แล้วก็เอามาต่อใช้งานวันแรกเนี่ยสามารถ ใช้งานได้นะครับ แล้วก็ต่อทิ้งไว้ อีก 3 วันมาดู ปรากฏว่ามันไม่ทำงานนะมันไม่รันแล้วนะครับ ก็เบื้องต้นเนี่ย ผมลองตรวจเช็คแล้วนะฮะ ก็คือ DC input บวกลบมันช็อตถึงกันนะครับ ก็แสดงว่าMOSFET ทางฝั่ง คอนเวอร์เตอร์มันช็อตนะฮะ ดูจากข้อมูลบนหน้าจอนะครับ ตัวกิโลวัตต์ฮาวตัวนี้นะฮะ ก็ เพิ่ง เดินไปแค่ 3.5 กิโลวัตต์เท่านั้นเองนะฮะ หรือ 3.5 หน่วย นะครับ แสดงว่าที่ลูกค้าต่อใช้งานไว้เนี่ยมันอาจจะ สองแผงลูกค้าบอกใช้ 2 แผงอนุกรมกันเนาะ อาจจะรันได้ประมาณวันหนึ่งหรือวันหน่อยๆเท่านั้นเอง เพราะว่ามันได้แค่ 3 หน่วยเองนะ 3.5 หน่วยเท่านั้นเองนะครับ ทีนี้ลูกค้าก็ต่อทิ้งไว้ 3 วัน แสดงว่ามันน่าจะทำงานได้ประมาณ สักวัน หรือวันกว่าๆนะฮะ ก็ได้ประมาณ 3.5 หน่วย แล้วก็MOSFET converter ช็อตนะครับ ก็เลยมีอาการ ขึ้นDC input low นะฮะ ไม่รัน Grid Tie อินเวอร์เตอร์ ยี่ห้อนี้นะครับ ก็ตอนนี้ เจอค่อนข้างเยอะที่ลูกค้าซื้อมา แล้วก็บางท่านยังไม่ได้ใช้งานเลย เอามาต่อปุ๊บ ก็พังเลยก็มีนะครับ อย่างท่านนี้ น่าจะใช้งานได้ประมาณสักวันหนึ่งหรือ 2 วันก็พังนะฮะ แล้วก็ มีอีกท่านหนึ่งที่ กำลังจะจัดส่งมานะครับ เป็นรุ่นนี้เหมือนกันเลย รุ่นเดียวกัน ท่านนี้ก็ยังไม่ได้ใช้งานเลยนะฮะ ซื้อมาต่อปุ๊บพังเลยนะครับ สำหรับ Grid Tie อินเวอร์เตอร์ยี่ห้อนี้รุ่นนี้นะครับ ตามสเปค เขาบอกว่ารองรับแผงโซลาร์เซลล์ได้ 55 ถึง 90 โวลต์นะครับแต่การใช้งานเนี่ย แรงดันของแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยทางที่ดีไม่ควรที่จะเกิน 85 โวลต์นะครับ ถ้าเกิน 85 โวลต์เนี่ย ก็คือ อยู่ในช่วงไม่เกิน 85 โวลต์เนี่ยสามารถใช้งานได้โดยไม่มีปัญหาแต่ว่าถ้าเกิน 85 โวลต์ขึ้นไปเนี่ยนะครับอาจจะมีปัญหาได้เพราะว่าการทำงานของแผงโซลาร์เซลล์เนี่ย มันมีบางช่วงที่เขาเรียกว่าช่วง peak นะครับช่วง peak มันแรงดันของแผงเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเราวัดแรงดันแผงได้อยู่ที่86 โวลต์แต่ว่าในช่วง peak ของแรงดันเนี่ยมันอาจจะเกิน 90 โวลต์นะครับ Grid Tie ตัวนี้ ถ้าใช้แรงดันที่ 90 โวลต์พอดีเนี่ย converter ช็อตนะครับ คือมันบอกว่ารองรับแรงดันได้ 90 โวลต์ต้องไม่เกินนะฮะ ถ้าเกินเนี่ยหรืออยู่ในช่วง 90 โวลต์ช็อตนะผม เคยลองมาแล้วนะฮะเคยลองของผมมาแล้วแล้วก็ช็อตจริงๆนะครับอยู่ที่ 90 โวลต์ผมเคยลองป้อนแรงดัน 90 โวลต์มาดี นะฮะป้อนเข้าไปนี่ ยังไม่ทัน run เลยนะฮะพอมันเริ่ม run ปุ๊บ MOSFET ช็อตทันทีเลยผมถึงได้รู้ว่า มันห้ามเกิน 90 โวลต์โดยเด็ดขาดนะครับถ้าเกินช็อต แต่สำหรับตัวเนี้ยลูกค้าก็แจ้งว่าใช้ 2 แผง วัดแรงดันได้ 85 โวลต์กว่าๆนะครับผมก็ไม่ได้ถามนะว่า85 80วัดแรงดันได้ 80 โวลต์กว่าๆผมก็ไม่ได้ถามว่า 80 เท่าไหร่นะครับถ้ามันอยู่เกิน 85 ขึ้นไปเนี่ย มันก็อาจจะเป็นไปได้ว่า มันมีบางช่วงที่แรงดันมัน peak นะครับเกิน 90 โวลต์ทำให้ Grid Tie อินเวอร์เตอร์ช็อตนะฮะทำให้ MOSFET converter ช็อตนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่ลูกค้า จะส่งมาซ่อมรุ่นเดียวกันนะรุ่นเดียวกันยี่ห้อเดียวกันนี่ ตัวนั้น ไม่ได้ run เลยนะฮะต่อแผงช็อตเลยลูกค้าเอามาต่อแผง amorphous สอบถามทางลูกค้าแล้วลูกค้าว่าสอบถามว่า แผง amorphous มีแรงดันกี่โวลต์ลูกค้าบอกว่าวัดได้96โวลต์นะครับก็คือ96โวลต์เข้าไปเนี่ยพังทันที <laughs> ยังไม่ทัน run เลยนะฮะ ก็คือพอมันเริ่ม run ปุ๊บ MOSFET ช็อตในทันทีเลยเพราะว่าเกินสเปคนะครับ สำหรับตัวนั้น เดี๋ยวลูกค้าจะส่งมาซ่อมแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ส่งมานะครับ ก็เดี๋ยวส่งมาซ่อมก็เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันนะฮะก็สำหรับตัวนี้เดี๋ยว ทำการรื้อออกมาตรวจเช็คนะฮะว่าหรือว่า MOSFET ช็อตกี่ตัวนะครับ ครับก็ถอดตัวบอร์ดออกมาทำการตรวจเช็คนะฮะพบว่า มี MOSFET ทางฝั่ง converter ในตำแหน่งนี้ช็อตอยู่นะครับ นี่นะฮะ ในส่วนอื่นๆก็ปกติดีนะครับ ก็เดี๋ยว จะเปลี่ยน MOSFET ตัวใหม่นะครับแล้วเดี๋ยวมาทดลองกัน ดูว่าจะกลับมา ใช้งานได้หรือเปล่านะครับ ครับก็เปลี่ยน MOSFET เสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็นำมาประกอบลงกับตัวนี้มันเป็นตัวซิงค์ระบายความร้อนนะครับหรือตัวฐานมัน นะฮะ ก็ เดี๋ยวจะทำการทดสอบเบื้องต้นดูนะครับว่าจะสามารถกลับมา รันได้ปกติหรือเปล่านะฮะ แต่เดี๋ยวมันต้องใส่ตัวจอมันด้วยนะครับเพื่อ ตั้งค่าในการทดสอบเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวผมเตรียมอุปกรณ์ทดสอบนะฮะเดี๋ยวมาดูกัน ครับก็มาทดสอบรันเบื้องต้นกันดูว่าจะรันได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยว ต้องเข้าไปตั้งค่า เป็นหมวดแบตเตอรี่เนาะ ทดสอบที่หมวดแบตเตอรี่ก่อนนะครับ แบตเตอรี่ CP กิจตั้งเป็น Y แรงดันสตาร์ท อยู่ที่52โวลต์นะครับ กำลังวัตต์ ตั้งไว้ที่100วัตต์ ตามนี้เลยนะฮะทดสอบรันที่100วัตต์ก่อน นะครับ แรงดัน power supply ใช้ที่53ตั้งแรงดันผมตั้งแรงดันสตาร์ทของตัว Grid Tie อยู่ที่52นะฮะก็ใช้แรงดัน ของ power supply อยู่ที่53โวลต์กระแส ตั้งไว้10แอมป์เลย ประมาณนี้นะฮะก็เดี๋ยวจะกดจ่ายไฟ จาก power supply มาเข้าที่ตัว Grid Tie นะครับ ลองดูว่ามันจะรันได้หรือเปล่า อันนี้ รันที่โหมดแบตเตอรี่นะครับตั้งไว้ที่100วัตต์นะถ้ารันได้มันก็ต้องขึ้นที่100วัตต์นะครับ นะครับ สามารถรันได้แล้วนะฮะ นี่นะครับ หน้าจอขึ้นอยู่ที่100วัตต์นะฮะกำลังวัตต์ที่ผลิตได้จริงๆอยู่ที่100ราวๆ112วัตต์ นี่นะครับ ในหน้าจอที่โชว์ก็คือ สวิง90กว่าๆนะฮะถึง100ก็แสดงว่ามันสามารถ รันได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมลองปรับวัตต์ขึ้นไป หน่อยนึงนะฮะ สัก200ลองดูลองทดสอบดูนะครับ200 วัตต์นะฮะ นี่นะครับดู การผลิตไฟ200 วัตต์ผลิตได้จริงอยู่ที่218 วัตต์นะฮะ ส่วนตัวหน้าจอโชว์อยู่ที่200เดี๋ยวลองขึ้นไปที่300 วัตต์นะครับ300 วัตต์นะฮะ ครับ ก็ผลิตได้อยู่ที่320 วัตต์นะครับหน้าจอโชว์อยู่ที่300นะ ผลิตได้จริงอยู่ที่320นะครับก็โอเคนะฮะ มันผลิตได้ เยอะกว่าตัวหน้าจอนี้ถือว่าดีนะครับ หน้าจอโชว์300ผลิตจริง320ดีกว่า หน้าจอโชว์300แต่ผลิตจริงได้น้อย นะฮะอันนี้ผลิตจริงได้เยอะกว่าก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็ มันก็สามารถรันได้ปกติแล้วนะฮะสามารถรันได้ปกติแล้วอันนี้ในหมวดของแบตเตอรี่นะครับ ก็เดี๋ยวผมประกอบก่อนอันนี้ยังไม่ได้ประกอบนะแค่ใส่ประกบฝาไว้เฉยๆ นะฮะเพื่อที่จะเสียบจอทดสอบนะครับก็ เดี๋ยวประกอบ ไขน็อตให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาเทสแบบ กำลังวัตต์สูงๆกันดูนะครับว่า มันจะเป็นยังไงนะฮะจะมีปัญหาอะไรไหมจะปกติไหมที่วัตต์สูงๆนะครับ ก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมา ทดสอบที่กำลังวัตต์สูงๆดู ตอนนี้มันอยู่ที่หมวดแบตเตอรี่ ตั้งค่าไว้ที่300 วัตต์นะ ก็เดี๋ยว ปรับกระแสของ power supply ขึ้นไปสูงสุด 18 แอมป์ แรงดัน 43 ขออภัย แรงดันต้อง53ถึงจะทำงาน เพราะว่ามันตั้ง แรงดันสตาร์ท อยู่ที่52โอเคเริ่มทำงานแล้ว นี่นะครับ อันนี้ตั้งไว้ที่300วัตต์นะฮะก็เดี๋ยวผมจะ เซตค่าไปที่500วัตต์500วัตต์ฮะ ก็ นี่นะครับ กำลังวัตต์ที่ผลิตได้อยู่ที่518วัตต์ กินกระแส power supply อยู่ที่10แอมป์นะครับก็เดี๋ยวปรับขึ้นไปอีก600วัตต์600วัตต์นะฮะ ผลิตจริงได้อยู่ที่611วัตต์นะ กินกระแส power supply อยู่ที่12แอมป์ ไปที่700วัตต์ นะครับผลิตจริงได้อยู่ที่693นะครับ กินกระแส power supply อยู่ที่15แอมป์ ก็แรงดันของ power supply มันเริ่มตกแล้วนะครับก็เลย วัตต์ก็เลยออก ได้ ไม่ตรงตามที่ตั้งไว้แล้วนะฮะไฟมัน เริ่มตกแล้วนะครับ นี่นะฮะ699วัตต์700วัตต์นะครับตามที่ตั้งไว้หน้าจอคือตัวหน้าจอเนี่ยมันก็จะแสดง ค่าตามที่เราตั้งไว้นะครับแต่ว่าไอ้ที่ผลิตได้จริงก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะ ครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบที่หมวด แผงโซลาร์เซลล์ดูบ้างนะครับ เดี๋ยวต้องตั้งค่าที่ตัวเครื่องก่อนนะตอนนี้มันอยู่หมวดแบตเตอรี่นะครับ ในหมวดแผงโซลาร์เซลล์ต้องตั้งแบตเตอรี่ CP Grid ให้เป็น N นะครับ เป็น N นะฮะก็จะเป็นหมวด PV นะครับ PV โหมดนะฮะแรงดันที่ใช้ได้อยู่ในช่วง 55-90 โวลต์นะครับ ต้องไม่เกิน 90 โวลต์นะฮะหรือต้อง ไม่ใช้ 90 โวลต์พอดีนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะ มีปัญหา ถ้าใช้แรงดันเกิน 90 โวลต์พังแน่นอนนะครับเพราะว่าผมลองมาแล้ว ตัวที่ผมใช้งานนี้เป็นล็อตเก่าด้วยนะล็อตแรกๆก็อุปกรณ์ค่อนข้างเกรดค่อนข้างดีแต่ว่า ถ้าใช้แรงดัน 90 โวลต์พอดีเนี่ยพังเพราะผมเคย test มาแล้วแล้วก็พังมาแล้วนะครับ ก็เลย แนะนำถือโอกาสแนะนำกันเลยนะฮะสำหรับท่านที่ซื้อมาใช้เนี่ยดูให้ดีนะ แผง โซลาร์เซลล์ของท่านเนี่ยอนุกรมกัน2แผงเนี่ยแรงดัน โวลต์ลอยของแผงอยู่ที่เท่าไหร่นะครับถ้าปิ่มๆ 90 โวลต์เนี่ย ผมไม่แนะนำให้ใช้นะครับมีโอกาสพังได้เพราะว่า ในบางช่วงบางจังหวะ แผงโซลาร์เซลล์เนี่ยนะครับมันมี มันในช่วงแดดหุบ แดดมาอะไรประมาณเนี้ยนะฮะมันจะมีช่วงที่ peak แรงดัน peak ขึ้นไปนะครับมันจะเกิน 90 โวลต์ ถ้ามันเกินเนี่ยนะครับ grid tie อินเวอร์เตอร์ก็จะ มีปัญหานะครับก็จะช็อต แต่ที่ผมจะทดสอบให้ดูเนี่ยpower supply ผมมันปรับได้แค่สูงสุดได้แค่60นะครับ60 โวลต์ กระแส จะใช้กระแส10 แอมป์ ใช้สัก10 แอมป์เนาะ นี่นะครับที่แรงดัน60 โวลต์กระแส10 แอมป์ลองดู โอเคนะครับ ตอนนี้ รันแล้วนะฮะ400 กว่าวัตต์นะครับในหมวด PV ในหมวดแผงโซลาร์เซลล์นะฮะ ก็ ผลิตไฟได้จริงก็อยู่ประมาณ400 400 กว่า ในหมวดแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยนะครับมันก็จะไม่ค่อยนิ่งหรอก นะฮะกำลังวัตต์ก็จะมีสวิงบ้าง นะครับ เพราะว่ามันจะดึงกระแสสูงสุดตามที่เราได้ตั้งไว้นะฮะ แรงดันก็ตกเหลือประมาณ47 โวลต์นะครับ เดี๋ยวลองเพิ่มกระแสขึ้นไปอีกนิดหนึ่งนะฮะ13 แอมป์ ที่13 แอมป์นะฮะอยู่ที่550 วัตต์ นะครับหน้าจอโชว์อยู่ที่ราวๆ550 เช่นกันนะฮะใกล้เคียงกัน150 560นะฮะ ก็ โอเคนะครับสามารถกลับมา รันใช้งานได้แล้วเดี๋ยวผมทดสอบเท่านี้พอเดี๋ยว power supply จะมีปัญหาเนาะ power supply พวกนี้มันไม่ได้ออกแบบมาให้ใช้งานหนักนะครับออกแบบมาไว้สำหรับเทสงานซ่อมเดี๋ยวเราไปทดสอบนานๆแล้วเดี๋ยว power supply พัง นะครับก็ Grid Tie Inverter ตัวนี้นะครับ ลูกค้าใช้งานได้ แค่3วันนะฮะแต่มันอาจจะพังก่อน3วันเนาะเพราะลูกค้า มาดูก็ลูกค้าบอกว่า ทิ้งไว้มาดู3วันมาดูมัน ไม่รันแล้วนะฮะ ผมคิดว่านะครับคิดว่าแผงโซลาร์เซลล์ที่ลูกค้าใช้เนี่ยแรงดันมันมีบางช่วงบางจังหวะนะครับ peak เกิน90โวลต์ก็เลยทำให้ตัว grid tie อินเวอร์เตอร์ ช็อตนะครับทีนี้ลูกค้าต้องเช็คดูให้ดีนะ ซ่อมไปแล้วเนี่ยถ้าเอาไปใช้กับแผงเดิมเนี่ยถ้ามันมี อาการในลักษณะเนี่ยก็คือในบางช่วงบางจังหวะแรงดันของแผง peak เกิน90โวลต์เนี่ย มันก็จะพังอีกนะครับ grid tie อินเวอร์เตอร์ตัวนี้ก็จะพังอีกนะอันนี้ต้องแจ้งไว้ลูกค้าต้องไปหาวิธี นะครับหาวิธี ทำยังไงที่จะไม่ให้ ในช่วง peak แรงดันของแผงไม่เกิน90โวลต์นะครับ อันนี้ผมแจ้งไว้เลยนะเดี๋ยวจะ หาว่าซ่อมไปแล้วทำไมเอาไปใช้งานยังพังอีกนะครับถ้าเอาไปใช้กับแผงชุดเดิมเนี่ย มีโอกาสพังอีกนะฮะ มีโอกาสพังอีกแจ้งลูกค้าไว้เลย นะครับ ก็โอเคนะฮะ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ คงต้อง จบไปเพียงเท่านี้นะครับในหาในคลิปผิดพลาดการใดขออภัย เพื่อนๆไว้ณโอกาสนี้ด้วย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ